สวัสดีครับ FC
ถอยด่ากันเป็น
เมื่อกี้ผมงงว่าลุงเดินหน้าออกไปแล้ว ก็ตั้งหลับตั้งลำออกกันหมดเลย
น่าจะลืมอะไรสักอย่าง
พากันออกดักตามด่ากันถอยออกหนีเป็นแถว
แต่แต่ที่แน่ๆลุงลุงแกกลับไปแล้วนะ แต่คนเนี้ยใครผมยังไม่เคยเห็นหน้าเลย
ไม่ใช่ลุงพลใช่ไหม
ใช่แล้วลุงขับไปแล้วนะเมื่อกี้นี้ออกไปแล้ว
โอเคครับผมขอบคุณ
ครับ ขอบคุณครับ
อ๋อ ลุงถอยมาล็อกรถนะครับ ทุกคน
อ๋อถอยมาล็อกรถ
ลืมล็อกรถ
ฮะ เอาไหนว่าลุงไปแล้วไม่ให้เหรอ
เอาเสยเสย
โอ้ยเขาว่าลุงลุงลุงพลออกไปแล้วเนี่ย
ใครเหรอ
ก็ลุงพลไปแล้วนี่ครับ อันนี้ YouTube ช่องใหม่เหรอครับ
ใครอะ ลุงพลคือใครครับ
อ๋ออ๋อลุงลุงพลกลับไปแล้วครับ
มาเอาผัดไทย
เอ้า
มาเอาลุงคุณชัย
อันนี้ที่ลุงพลบอก
ครับ
ใช่ครับ
ที่ลุงพลครับ
ลงลงทางหรือเปล่าครับ
เอ้า
เนี่ย
อ่ะแล้วแล้ว
อันนี้จะไปไหนครับนี่
อืม
แล้วแล้วแล้วนี่ใครครับเนี่ย
ที่เขาบอกวังปู่บริจิตรใช่ที่นี่ไหมครับ
ใช่ครับผม
ใช่ครับใช่ครับ
อ๋อเหรอ
อ๋อ
แม่งง
มามามาหาลุงพลเหรอครับ
แม่งง แม่งง
ฮะ
แม่งงแม่
มาหาลุงพลเหรอครับ
งง
ไม่ได้
เออ
แม่นบ่
อ๋อ
ครับ
ครับ
อ๋อลุงลุงพลกลับบ้านแล้วครับ
ลุงลุงพลกลับไปแล้วครับ กลับไปแล้ว
สงสัย
ครับ
เอากลับแล้วเหรอ
กลับไปแล้วครับ
เอาปกติแกอยู่ถึงกี่โมงอะ
ไม่รู้เหมือนกันค่ะ
ก็แล้ว ก็แล้วแต่สะดวกครับ
แล้วแต่มา บางทีก็มา บางทีก็ไม่มา บางทีก็ไป
ครับ
บางทีก็ไม่ไป
เหรอ
อ่าบางทีก็อยู่บางทีก็ไม่อยู่
หนูว่าโชกุนนะ
ใช่
โชกุน
ฮะ
ห้าโมงฉันก็กลับแล้วฉันเลยไม่รู้
โชกุน
บางบางทีก็อยู่บางทีก็ไม่อยู่
ใช่
ครับ
แบบว่ามาไม่ไม่ปกติมากระปิดกระปอย ที่ก็อยาก
อันอันอันเดี๋ยวอันนี้ความในใจเปล่า
เอาแกแกไม่ห่วงบ้านห่วงนาแกเลยเหรอ
เออ ไม่เลยไม่เห็นเลย
ไม่ห่วงเลย ใช่
ไม่นานนี้ยึดแล้วครับ ยึดแล้ว
ครับ
ผมพวกผมยึดหมดแล้ว
เอาใครยึดใครยึด
ยูยูทูบเบอร์ครับ
ผมพวกพวกพวกนี้เรายึดหมดแล้วครับ
พวกผมยึดแล้ว
เฮ้ยอย่าลืมบอกแกด้วยนะ
ครับครับ
ส่วนส่วนใหญ่ยูทูบเบอร์กับเจ้าของ
แกว่าเอานะ
ครับ
เขา
ยึดโดยไม่บอกแกแกว่านะ
ไม่เป็นไรค่ะ
ได้ยินได้ได้ยินไหมว่าแกดุนี่นะ
นะ
โอ้
ไม่ดุนะฮะไม่
ดุเปล่า
ครับ
ดุไม่ดุ
แกดุไหม
ไม่ครับ
ไม่ดูฮะ
ไม่มีเวลาดู
ไม่ดุไหม
ไม่ดุไม่ดุ
ไม่ดูไม่ดูครับ
แกแกเป็นคนน่ารักครับ
อ๋อ ถึงว่ายูทูบเบอร์ไม่หนีเนาะ
ครับ
ใช่ฮะ
เพราะว่าลุงไม่ค่อยมาเลย
เอาเหรอ
อืม
เอาถามจริงแกแกมาไหมเนี่ยแกมาบ่อยไหม
ไม่ไม่ไม่ค่อยเห็นครับ
เอาแล้วนั่นใครน่ะนั่นน่ะไม่ใช่ลุงพลบ่นั่นน่ะ
อัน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 นั้นลูกฟื้นครับ
โอ้
อ๋อนั่นพ่อฟื้นบ่
ครับพ่อฟื้นครับ
สวัสดีครับพ่อฟื้น ว่าจะมาเยี่ยมลุงพลหน่อยลุงพลไม่อยู่บ่
ไม่อยู่ไม่อยู่ครับเสียใจด้วยนะครับ
อ่า
วันวันหน้าค่อยมาใหม่นะวันหน้า
ไม่มีคนบอกว่าแกอยู่มืดมืดแกจะกลับบ้านน่ะแกไม่ค่อยแบบแกมาก็อยู่ทั้งวันน่ะ
ครับ อืม
โอ้แสดงแกไม่ค่อยมาบ่
ไม่ไม่ไม่ค่อยเห็นครับ
อืม
มามาทุกวัน
ฉันก็ไม่ค่อยมีคลิปนะคะ
ลุงพลมาทุกวัน
ก็ส่องส่องคลิปฮันนี่
ใครวะ
แต่ว่าคุณมาไม่ทัน
ได้นะคะ ไม่ค่อยเห็นลุงพลเลยค่ะ
แล้วทำไมวะใครคิดรู้เบบีอย่างเนี่ย อืม
มามาทุกวันลุงพลทำงานทุกวัน
เอาเหรอ
ค่ะ
เฮ้ยเห็นบอกว่าวันพระช่วงนี้เขาเขาไม่ทำอะไรกันใช่ไหม
ไม่ได้ไม่ได้ทำค่ะวันพระไม่ได้ทำเฉพาะ
อ๋อ
วันนี้กี่ค่ำเนี่ย
วันพระ
ลุง
สิบสี่
หลายหลาย
พาสวด
ค่ำ
ค่ำแล้วฮะ
มนต์อยู่
ค่ะ แรมสิบสี่ค่ำ
วันวันนี้กี่ค่ำครับ
แรมสิบสี่ค่ำค่ะ
กี่ค่ำเดือนอะไร
แรมแปดค่ะ
หนึ่งเก้า
หนึ่งเก้า
มันเก้าบอก
เอาแล้วป้าฮันนี่
เก้า
เอ้าถ้าตอบถูกมันก็จะถูกไงต้องตอบผิดไว้
พรุ่งนี้ก็เดือนสิบแล้ว
ต้องตอบผิด
สิบสองจังนะ
พรุ่งนี้ก็ขึ้นหนึ่งค่ำเดือนสิบ
ใช่
อ่
แล้ว
ไหม
านเห็นไหม
เออต้องตอบผิดไว้
เออ รู้ป่ะพรุ่งนี้ทำอะไรกันน่ะ
ไม่ไม่ทราบค่ะ
ลุงพลบอกไว้ว่าพรุ่งนี้
ไม่ครับลุงพล
รวมตัวกันหก
ไม่ทราบค่ะ
ไม่ได้บอกอะไรเลย
โมงอ่ะแกบอกเปล่า
ไม่ทราบเลยค่ะ
ให้อยู่ใครอยู่มัน
เจอกันตีห้า
หกหกหกโมง
ฮะ
ให้อยู่ใครอยู่มัน
ไม่หกโมงเขาบอกมารวมกันนี่รู้ป่ะ
รู้ครับ
ไม่รู้ค่ะ
ไม่รู้ป่ะ
ไม่รู้ค่ะ
รู้แล้วค่ะ
บ่มีบ่หูอ่ะ
เราไม่ได้ว่าอย่างเราเราเฝ้าเมื่อเราไม่ได้บอกงานอย่างไว้เลย
เอ๊ะเสียงนี่คุ้นๆนะคะ
เออ
ฮะ
เออ
เสียงนี่คุ้น
ก็นอนไปนอนมันเลยแล้ว
เอา
เพราะว่าลุงพลไม่มาก็เลย
เมื่อกี้
เสียงเหมือนลุง
เมื่อกี้ผม
ไม่รู้
พลเลย
ดูไลฟ์สดอยู่ เห็นไลฟ์สดกันอยู่เมื่อกี้นี่
เหรอ เอาเหรอ
เอาลุงพลกลับแล้วบอก
สิบห้าค่ำมือนะ
ฮะ
วันหยุดอีกสิบห้าค่ำวันพระอีก
อืม
อืม
เออมื้อนี้ก็สิบสี่ค่ำมื้อนี้ก็สิบห้า
อ่าช่องช่องยู
อ่ามีมีสิบห้าค่ำเลยบอก
ช่องลุงพลก็มีคนยึดไปแล้ว
ไม่รู้บอก
เอาเฝ้ากลับมาแต่ภาคใต้คุณบ่นี่
บอกบอก บอกแกหน่อยนะแกดุเด้อ
มันสิมืดแล้วดึกดื่นเลย
พอได้ยินมาแกดุมากเลยเด้อ
เออ
เพื่อฮอดภาคใต้นะแจ้งพอดี
ฮะ
มาแต่ภาคใต้บ่อยู่บ้าน
ผมบอก
เออนั่นน่ะ
โอ้ทะเบียนกรุงเทพ
กรุงเทพ
อะไรมาจากมาปากใต้นะทะเบียนกรุงเทพนี่เห็นนั่นน่ะ
เออ
อ๋อ
กรุงเทพนั่นน่ะ
สงสัยรถเปิดประทุนเนาะผมก็ยิ่งหยอง
ผมมาจาก ครับกรุงเทพครับ
ลมแรงใช่ไหมคะ
ลมแรง
อะ
เออนั่นล่ะเพิ่นกลับแล้วเพิ่นเปิดประทุนเลย
ลมแรงผมก็เลย
เออ
งั้น โอ้นี่ ไม่เนี่ยไม่บอกผมเลยว่าลุงพลไปไหนนี่
ไม่ทราบค่ะ
อ๋อ กลับบ้านไปแล้วครับลุงพลกลับบ้าน
แกอยู่บ้านไหนครับ
ไม่ทราบค่ะ
อยู่อยู่วังเยี่ยมครับ
เออ วังเยี่ยม
อยู่วังเยี่ยม
คนไม่ได้บอกไว้นะ
ครับ
โอ้ต้องเดี๋ยวเดี๋ยวผมจับ
เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาถึง
เดี๋ยวผมจับ GPS ไปเนาะ
เอาเบอร์โทรไหมครับ
เลยครับ
เบอร์โทรมีนะครับ
ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมจับ GPS ไปนะ
ครับครับครับ
ค่ะปักหมุดเลยค่ะ
ปักหมุดไปที่วังเยี่ยมบ่
แม่นแล้ว
ครับครับ
เอาเบอร์โทรลุงพลไหมครับ
ปักหมุดกอกๆเลยค่ะ
มีมีไหมมีเบอร์โทรเดี๋ยว
อ่าศูนย์แปดหนึ่ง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 
ให้กอกๆเลยใช่ไหม
อ่าปักหมุดกอกๆเลยค่ะ
ชื่อชื่ออะไรเราอ่ะ
ไปกอก
ชัวร์
ฮะ
อ๋อพ่อนิ่มกกอกครับ
ชื่อชื่ออะไรครับ
ที่บอกที่บอกเบอร์โทรศัพท์เมื่อกี้ชื่ออะไรเรา
อันนี้เหรอคะ
อันนี้บ้านไร่ภูหลวงครับ
จิมมี่จริงไหมว่าจริงไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่เอาไว้
ตัวไปละเด็กตัว
เดี๋ยวไม่เอาไว้
โอ้สองไฟเลยเหรอ
จิมมี่จริงเนี่ยไม่จริงเนี่ยวะคะส่งเลยแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยว
อ่ะไปละเดี๋ยวไปหาลุงพลก่อนเด้อ
มืออื่นมาใหม่เด้อคัน
ครับครับครับ
ๆค่ะเดินทางปลอดภัยนะ
บ่เห็นเพิ่นมื้อนี้กะ
เห็นลุงพลบอกแจ้งไว้อยู่เมื่อกี้ว่าหกโมงเจอกันอยู่ที่นี่
คะ
จ้า
ครับ
เออใครอยู่ใกล้ก็รอที่นู่น
คันไปหาเพิ่นบ่เห็นกับมืออื่นมานี่ล่ะมาใหม่
อืม
อืม
บางทีเพิ่นอาจสิแวะมา
มาถูกไหมนี่ชื่ออะไรเราอ่ะ หน้าเด็กกับเพื่อนเลยนะนี่
สมอนชาแนลค่ะ
หน้าหน้าเด็กกับเพื่อนเลยเนาะ นะ
อ่ะ
ไม่
โอ้
ยังพูดไปหมดเลย
ย
บอกหน้าเด็กไปหมดเลย
นั่งเลยร้อน
โอ้ยเด็กอะไรคะ
เด็กไปหมด
หน้าเด็กไปหมด
ลอยหรือยัง
เด็กไม่หมด
ครับ
โอ้เขาชมก็ลอยแล้วค่ะตอนนี้
เหลือแต่หน้าผู้เดา
เดี๋ยว
เด็กไปหมด
เด็กไปหมด
มาดูเอาแล้วกัน
ขออนุญาตเด้อ
ไปละ
FC บุรีวันพระเด้อวัน
ไปนอนหลับฝันดีครับ
ครับโชคดีครับโชคดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะเดินทางปลอดภัยค่ะ
สวัสดีค่ะโชกุน
พูดเหมือน พูดเหมือนพูดกับลุงพลเลยอะ
สวัสดีค่ะโชกุนเหรอ
อ๋อก็ก็พูดกับทุกคนแหละครับ
ทรงผมเนี่ยโอ้สุดยอด
โชคดีครับ ครับ
See you tomorrow
ไปแล้
อย่าอย่าอย่าใส่อย่าใส่ชุดนี้เข้าร้านชาบูนะ
วนะคะ
เออไป
ก็จำไม่ได้นะสิ
ไปจะไปกินชาบูไป
ไปกินชาบูเขาปิดแล้วไปถึงฮะ
เขาปิดแล้วนะคะ
ฮะ
ไม่เหลือ
ไปถึงก็ปิดร้าน
เขาปิดแล้วค่ะไปถึงแล้ว
ปิดแล้วครับ
เขาปิดไว้กันนั้นเหรอ
เขาปิดสามทุ่มค่ะ
อ๋อก็ไปสามทุ่มเหรอ
ครับ
อ่ะไม่ต้องกินแล้วงั้นอะ
ครับ
ไปไม่ทันแล้วค่ะ
โอ
เออ้ โอ้โห
ย ใครมาถามหาลุงพล
นะฮะ
มีการเจาะดู
ไอ้นายไอ้นายจะไปด้วยเหรอ
นะ ก็นะครับ เมื่อกี้ลุงก็หลังสวดมนต์เสร็จลุงก็ออกไปแล้วนะครับ นี่ไม่ไม่ทราบว่าใครนะครับ
ไม่รู้ใครถามหา
นะครับมาถามหาลุงมาถามหาลุงพลนะครับค่ำๆนะดึกๆนะ
เกิดเรื่องใหญ่ มีชายปริศนา
ก็ อ่ามาถามหาลุงนะครับเนาะก็ยังไม่รู้ว่าเพราะอะไรนะครับ แต่ว่าบอกว่าจะลุงกลับไปวังเยี่ยมเนาะนะว่าจะตามไปหาที่วังเยี่ยมจะ
ก็ฝากไว้เท่านี้นะ
จับ GPS ไป นะครับนะดึกดึกดื่นดื่นค่ำค่ำๆเราก็งงเอ๊ะใครเนาะมาอะไรยังไงเนาะมาถามหาลุงพลนะครับ ผมก็เลยเอ้าก็เห็นว่าลุงออกไปแล้วนี่นะครับ ลุงออกไปแล้วก็เลย บอกว่าให้ไปหาที่บางเยี่ยมนะแกก็ว่าจะจับ GPS ไปหาลุงว่าอย่างนั้นนะนะครับอืมก็เป็นความสนุกสนานใน FC นะ หลังสวดมนต์เสร็จนะครับ ก่อนจะไปก็เอ่อลุงก็มาแจ้งทุกคนว่าจะกลับแล้วอย่างเงี้ยนะก็ถอยรถมาก็มาแจ้งทุก ๆ คนแหละว่าเอ่อจะกลับไปพักผ่อนแล้วพรุ่งนี้ก็นัดเจอกันก็นอนกันแต่หัวค่ำนะครับพรุ่งนี้ก็เจอกันที่6โมงที่โคกหนองนานะครับ ก็จบคลิปประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้มีอะไรก็เดี๋ยวดูตามคลิปเลยนะครับ ขอบคุณท่านมากขออนุญาตจบคลิปเพียงเท่านี้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ